สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิช ผู้เชี่ยวชาญด้านโลโก้ฮวงจุ้ย วันนี้ อาจารย์มี case study ของโลโก้ ของลูกค้าที่ส่งมาให้นะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ แบรนด์วสาเฮิร์บนะครับ ที่ให้อาจารย์ มาวิเคราะห์ตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ วันนี้เรามาเริ่มการวิเคราะห์ว่าโลโก้นี้จะถูกหลักฮวงจุ้ยยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็ที่เราจะสังเกตเห็นได้ง่ายก็คือ รูปทรงสีสันนะครับ ก็คือ 1 ที่เราเห็นได้ง่ายคือสีน้ำตาลนะครับ ก็คือ ธาตุดินนะครับ ธาตุดินนั้นแสดงถึงความมั่นคง หรือการทำงานที่มีระเบียบแบบแผนหรือ มีระบบที่ชัดเจนนะครับ ในการบริหารจัดการ 2 ก็คือการใช้สีเขียว ก็คือ ธาตุไม้ จะแสดงถึงการเติบโตของ ธุรกิจนะครับ ซึ่งหลักๆเราจะเห็นอยู่2สีนี้ เป็นตัวเมนเลยนะครับ จะบ่งบอกว่า โลโก้นี้จะ อิงไปทางธรรมชาติ หรือผลิตภัณฑ์มีส่วนผสมจากธรรมชาติเป็นอย่างมากนะครับ คราวนี้เรามาดู กีบกุหลาบกลีบดอกไม้นะครับ ก็จะมีรูปทรงปลายแหลม ก็คือ ธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟแสดงถึงชื่อเสียง หรืออำนาจนะครับ ตัวโลโก้นี้มีกีบอยู่ 1 กีบ นี่นะครับ 1 กีบ 2 กีบ 3 กีบ 4 กีบ 5 กีบนะครับ ก็แสดงถึงความมีชื่อเสียงไป ทั้ง 5 ทิศทางนะครับ ส่วนวงข้างในนี้ ก็เป็นลักษณะที่ เป็น ลายเส้นอิสระนะครับ ก็คือ ธาตุน้ำ ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงโชคลาภเงินทองนะครับ ดังนั้นที่อาจารย์วิเคราะห์เบื้องต้นมาก็จะมี 1 ธาตุดิน 2 ธาตุไม้ 3 ธาตุไฟ 4 ธาตุน้ำนะครับ ซึ่งโลโก้นี้มีการ เดินธาตุ ฮวงจุ้ยนะครับ เกิน 3 ธาตุก็ตาม หลักวิชา โลโก้ฮวงจุ้ยของอาจารย์ก็คือถือว่าเป็นมงคลนะครับ ก็คือมีการเดินธาตุฮวงจุ้ย เกิน 3 ธาตุนะครับ ถือว่าเป็นมงคลนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วย วัฏจักรธาตุก็คือ ธาตุน้ำ ก่อเกิดไม้ ไม้ก่อเกิดไฟ ไฟก่อเกิดดิน ดินก่อเกิด ทองหรือโลหะนะครับ ทองก่อเกิดน้ำ ซึ่งธาตุที่หายไปคือธาตุทองนะครับ แต่ในโลโก้นี้ วสาเฮิร์บนั้น มีการเดินธาตุ เกิน 3 ธาตุขึ้นไปก็ถือว่าเป็นมงคลนะครับ แต่ โลโก้นี้จะมีปัญหาเรื่อง ธาตุพิฆาตนะครับ ธาตุพิฆาตนั้นก็คือ มี ธาตุดินเป็นหลัก ไปพิฆาต กับ ธาตุน้ำก็คือรูปทรงอิสระนะครับ ซึ่งจะทำให้การบริหารจัดการหรือการหมุนเวียนเงินภายในองค์กรนั้นเกิด การติดขัดนะครับ หรือหมุนเงินไม่ทันนะครับ การติดขัด ดังนั้น อาจารย์ก็จะมาแก้ เบื้องต้นนะครับโลโก้ตัวนี้เบื้องต้นก็คือเป็นการกระตุ้น ลม หายใจมังกรนะครับ ซึ่งลมหายใจมังกรนั้นคืออะไร คือเป็นการกระตุ้นสิ่งมงคลหรือ การกระตุ้นให้เห็น โลโก้เราครั้งแรกรู้สึก ชอบรู้สึกรักรู้สึกผูกพัน รู้สึกอยากใช้ รู้สึกภูมิใจในตัวโลโก้นี้นะครับ หรือเป็นการสร้างจุดเด่นให้คนจดจำได้ง่ายนะครับ หรือกระตุ้นให้คนสนใจโลโก้ของเรามากขึ้นนะครับ ก็คืออาจารย์จะแก้เบื้องต้นในการกระตุ้นลมหายใจมังกร ก็คือการเพิ่มสีสันของ ธาตุเข้าไปนะครับ ตรงใจกลางของรูปดอกไม้นะครับ ก็คือเพิ่มสีแดงธาตุไม้ สีเขียวธาตุไฟ สีเหลืองธาตุดิน สีฟ้าธาตุน้ำ ก็สีชมพูธาตุไฟนะครับ ดังนั้น ก็จะมีการเดินธาตุสีธาตุแต่จะแฝงนัยยะ อยู่ชิ้นหนึ่งก็คือ สีสันนี้ ต้องทำเป็น รูปวงกลมนะครับ เพื่อเป็นธาตุโลหะ จะทำให้ โลโก้นี้มีการเดินธาตุ ครบ 5 ธาตุฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยที่สมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นการ ปรับแก้เบื้องต้นให้นะครับ คุณลูกค้าก็ลองไปใช้ดูนะครับ ว่าจะเกิดผลยังไง อันนี้อาจารย์ก็ดู เบื้องต้นแล้วก็ มีจุดปรับแก้ไข ประมาณนี้นะครับ เพราะโดยรวมการออกแบบโลโก้ตัวนี้มีการออกแบบที่ค่อนข้างดี แล้วก็มีความลงตัวอยู่นะครับ โดยการใช้ฟอนต์ก็ อ่านง่ายนะครับ แล้วก็ มีความเป็นเอกลักษณ์ของฟอนต์ที่ชัดเจนอยู่นะครับ ก็สุดท้ายนี้ท่านใดอยากจะปรึกษาเรื่องโลโก้ฮวงจุ้ยกับอาจารย์นะครับ ก็ at sign ไลน์มาได้นะครับ ที่ LINE ID ของอาจารย์นะครับ พิมพ์ @logo 888 เข้ามาปรึกษาเรื่องโลโก้ฮวงจุ้ย หรือฮวงจุ้ยบ้านร้านค้าที่ดิน ออฟฟิศ ปรึกษาได้ฟรีนะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และสุดท้ายนี้ก็ฝากช่อง Channel YouTube อาจารย์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์นะครับ ในการผลิตคลิปความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ มาให้ทุกท่านได้ศึกษาเป็นความรู้นะครับ ก็คือที่ Channel LOGO 888 นะครับ ก่อนที่ท่านจะเริ่มธุรกิจหรืออะไรก็เข้ามาปรึกษาได้ เพราะเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ โลโก้ก็เป็นสัญลักษณ์ หรือตัวตนของท่านที่เกิดขึ้นมาครั้งแรกนะครับ ในการที่ลูกค้าจะเห็นโลโก้ขึ้นมาได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ